ฮู้ไท้เสียงเหล่ากุง สุดยอดวิชาสูงสุดของเหมาซาน ทำยากที่สุด
ฮูเขียววันนี้นะวันนี้เราออกฮู
เพ ราะว่ามันมีตาสำนักนี่ป่ะอาจารย์เลยไม่ใช่
คือฮูนี่มันสูงมากฮูนี่เป็นฮู้ไท้เสียงเหล่ากุง
ไท้เสียงเหล่ากุง
ก็คือเป็นบรมาจารย์ของแปดเซียน
อ๋ออาจารย์ของโป๊ยเซียนอีกทีหนึ่ง
ใช่เป็นอาจารย์ของโป๊ยเซียนทีเขาเชื่อว่าท่านเนี่ยเป็นคนที่ตั้งฟ้าดิน
โอ้โห
สูงมากนะท่านเนี่ยเป็นคนที่ตั้งฟ้าดินเลยเพราะฉะนั้นนี่การที่เราเคยออกฮูแดง
ครับ ใช่
ใช่ค่ะ
ไท้เสียงเหล่ากุงเหมือนกัน
ใช่
ฮูแดงเราเนี่ยเราบอกว่าถ้าเอาไปใส่จะไปที่ไหนเนี่ยฟ้าดินไม่ส่งผลร้ายจำได้ไหมเพราะเนื่องจากว่าไท้เสียงเหล่ากุงเนี่ยเป็นคนที่ตั้งฟ้าดิน
ครับ ครับ
แต่ในฮูแดงอันนั้นเราไปดูนะเดี๋ยวขึ้นรูปให้เขาดูนะ ไท้เสียงเหล่ากุงถือแส้
ใช่
ใช่
คือการที่ไท้เสียงเหล่ากุงถือแส้เนี่ย ท่านไม่ใช่ประทานพรอะไร แต่ท่านกันอย่างเดียว ก็คือปัดเฉพาะเรื่องร้ายอย่างเดียว
อืมปัด
คือท่านมาละเนี่ยฮูแดงมาละ ครับไปหยิบฮูแดงมาให้เนี่ย เราจะเห็นว่าไท้เสียงเหล่ากุงเนี่ยท่านถือแส้อยู่มือฝั่งนี้ เห็นไหม
ครับ
ถือแส้กะลูกแก้วหยินหยาง
พาดไหลไว้
เนี่ยถือแส้ไว้เนี่ยพาดไว้เนี่ย กะลูกแก้วฮูเนี่ย ฮูแดงเนี่ยอย่างที่บอกว่า คือเป็นฮูที่กันชงแล้วก็ ปรับพลังงานธาตุดิน
ครับ
ก็คือตั้งไว้หลังเจ้าที่ดี
ครับ
หลังตีจู้คือเสริมเจ้าที่
ครับ
แล้วก็เพราะตัวท่านเนี่ยเป็นคนที่ตั้งฟ้าดินเสริมพลังงานธาตุดิน
ครับ
โบราณบอกว่าเกียงไทกงอยู่นี่นี่ฟ้าไม่ส่งผลร้ายดินไม่ส่งผลร้าย
อืม
ไทเสียงเหล่ากงอยู่ที่ไหนฟ้าไม่ส่งผลร้าย
อาจารย์ไท้เสียงเหล่ากุงกับเกียงไท่กงคือองค์เดียวกันอ๋อ
เกียงไทกงคนเดียวกัน ใช่ คนเดียวกันคือฟ้าไม่ส่งผลร้ายดินไม่ส่งผลร้าย
ครับ
แต่ ฮูอันนี้นี่ เป็นฮูที่สูงกว่าฮูนี้ฮูแดง
สูงกว่าหูแดงอีก
สูงกว่า
โอ้โห
ปกติแล้วเนี่ย พวกเจ้าสำนักเหมาซานทั้งหลายเนี่ยคือหรือพวกสินแสเหมาซานเนี่ยเขาจะไม่สร้างฮูนี้ขึ้นมา
ทำไมอาจารย์
เพราะฮูนี้มันสูงมาก
สูงจนเขาไม่กล้าสร้างอาจารย์
คือการที่จะทำฮูเขียวขึ้นมาได้เนี่ย มันต้องได้รับอาญาสิทธิ์จากสวรรค์ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วทำนะ มันต้องได้รับอาญาสิทธิ์จากนี่คือความเชื่อของเหมาซาน
ครับ
คนที่จะทำฮูอันเนี้ยต้องได้รับอาญาสิทธิ์คือได้รับอนุญาต จากสวรรค์
อืม
เพราะว่าฮูนี้เป็นฮูที่เอาไว้บังคับวิญญาณ วิญญาณร้ายโดยตรงเลย
บังคับวิญญาณร้าย
ใช่ ถ้าฮูนี้อยู่ที่ไหนเนี่ยวิญญาณร้ายไม่กล้าเข้ามาในบริเวณนั้นเลย
อืม
ฮูนี้ส่วนใหญ่เนี่ยจะถูก อัญเชิญไว้ที่สูงๆในเวลาล้างป่าช้า
อ๋อ
เขาจะเอาฮูนี่ขึ้นไปก่อนเลย ในอัญเชิญล้างป่าช้าแล้วสังเกตดูเวลาล้างป่าช้าคนที่ลงกี่ล้างป่าช้าจะเป็นโป๊ยเซียนทั้งหมดเลย
อืม
สังเกตดูนะเวลาเขาล้างป่าช้าเนี่ย
อืม ที่ถือกี่อาจารย์
คนที่ลงกี่ก็คือไม้ที่เขาหาศพอ่ะ
อ๋อเทพที่ลงกี่ใช่ไหมอาจารย์จะเป็นโป๊ยเซียนหมดเลย
ใช่เทพที่ลงกี่เนี่ยจะเป็นลูกศิษย์ของคนนี้หมดเลยก็คือเป็นลูกศิษย์ของไทเสียงเหล่ากุงหมดเลย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยฮูเนี่ยจะถูกอัญเชิญไว้สูงมาก
ครับ
ซึ่งปกติแล้วคนธรรมดาทั่วไปเนี่ย คนที่เป็น อาจารย์สายเหมาซาเนี่ยเขาจะไม่ทำฮูนี่เพราะว่า ฮูนี้จะต้องทำขึ้นมาในกรณีที่มีเรื่องราวใหญ่ๆเหตุใหญ่ๆเท่านั้น
เรื่องราวใหญ่ อืม
ถึงจะทำออกมาได้เพราะเขาเชื่อว่าถ้าใครสร้างฮูนี้ออกมาโดยไม่ถูกต้องอายุสั้น
อาจารย์ที่ตอนต้นรายการที่อาจารย์บอกว่าครูเนี่ยถ้าจะสร้างได้ต้องได้ รับอาญาสิทธิ์จากอนุญาตมาก่อนแล้วเราจะรู้ได้ไงอาจารย์ว่าอย่างอาจารย์รู้ได้ไง
อนุญาต คนสร้างอะรู้
อ่ะรู้ได้นิมิตหรือว่าไงอาจารย์ว่า
ก็มีวิธีรู้
อ๋อมีวิธีใช่ไหม
มีวิธีรู้แต่อย่าให้บอกว่ารู้ยังไงแค่นี้เขาก็หาอาจารย์แขกโมเยอะแล้ว
อืม อืมแต่ว่ามันมีวิธีเราคือเรารู้ได้ใช่ไหม
มีวิธีคนสร้างจะมีวิธีรู้
แล้วอย่างที่อาจารย์บอก ถ้าเราไม่รู้เรื่องแต่เราสร้างอะ
อายุสั้น
สั้นเลยอาจารย์
อายุสั้นหนึ่งผืนหนึ่งเดือน
โอ้โห
ง่ายๆเลยอายุสั้นคือหนึ่งผืนหนึ่งเดือน
หนึ่งผืนหนึ่งเดือน
ทำหนึ่งแผ่นอายุสั้นหนึ่งเดือน
ไม่ว่าเราจะทำโอ้โห
ฮูนี่นะในสมัยก่อนเนี่ย คนที่เป็น อาจารย์ชั้นสูงของเหมาซาเนี่ย เขาจะทำฮูนี้ขึ้นมาเพื่อต่ออายุคนนะ ยกตัวอย่างว่าเขาไปเจอคนที่ไม่สบายคนหนึ่ง
ทำ
แล้วในหนังจีนจะเจอประจำเลย
อืม
นักพจน์เหมาซาเนี่ยไปเจอคนไม่สบายคนหนึ่งจะเป็นเด็กเป็นผู้หญิงอะไรก็แล้วแต่
อืม
ที่เขาสร้างมาให้ดูเหมือนอ่อนแอน่ะ
ครับ
แล้วก็ สินแสเต๋าหรืออาจารย์เต๋าสายเหมาซาไปเจอเนี่ย เขาจะเอากระดาษ
จุดไฟ
เขียวขึ้นมาแผ่นหนึ่ง
อืม
แล้วก็เขียนหูเขียนยันลงไป
อืม
แล้วก็เผาแล้วก็ให้กิน
อืม
ก็คือหูเนี่ย พอกินเข้าไปปุ๊บเขาเชื่อว่า ลิขิตชีวิตของมนุษย์คนนี้ที่จะต้องตายแล้วเนี่ยที่เกิดจากวิญญาณร้ายให้โทษ
อืม
วิญญาณร้ายเนี่ยให้โทษแล้วคนนี้ต้องตาย พอให้กินหูของไท่เสียงเหล่ากุงเข้าไปเนี่ย เขาเชื่อว่าด้วยอำนาจของไท้เสียงเหล่ากุงเนี่ยไปปัดเป่าวิญญาณร้าย จนวิญญาณร้ายไม่กล้าเข้าไปก้ำกายกับบุคคลคนนี้คือไม่กล้าที่จะไปเอาวิญญาณของคนคนนี้
หมายความว่าไงอาจารย์ยมทูตไม่กล้าไปเอาอย่างนี้เลยเหรออาจารย์โอ้โห
ใช่ไม่กล้าเข้าไปเอาวิญญาณของคนคนนี้ ก็เลยคนคนนี้ก็เลยไม่ตาย แต่การที่สินแสเขาจะเขียนแบบนี้นี่นะ บุคคลคนนั้นเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆเขาจะเขียนก็จะต้องดูว่าเป็นคนมีคุณธรรมไหม มีคุณประโยชน์ที่จะอยู่ไหม
อืม
คือมันหลายอย่างมากไม่ใช่นึกจะเขียนก็เขียนนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าครูเนี่ยมันสูง
อย่างที่อาจารย์เคยบอกว่าอย่างคูมังกรเขียวอะนั่นโยมทูตก็ไม่กล้ามาเอาเลยนะ อันนี้ของปรมาเพราะอันนี้เป็นอาจารย์
ยิ่งกว่าเพราะอันนั้นแค่1 ใน 8
อันนี้เป็นอาจารย์ของหนึ่งในแปดเซียนเลย
ใช่อันนี้คือโดยตรงเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยฮูเนี่ย ในที่เรากำลังจะท้าความเมื่อกี้คือว่า ถ้าคนที่เขียนฮูนี้ขึ้นมานะ เขียนแบบทะลึ่งทะลึ่งโดยไม่รู้เรื่องเนี่ยหรือสร้างขึ้นมาโดยไม่รู้เรื่องเนี่ย หนึ่งผืนอายุสั้น1 เดือน
หนึ่งผืนอยู่สั้นหนึ่งเดือน
เพราะฉะนั้นนี่เรากำลังจะเตือนว่าใครได้ฮูนี้ไป
โอ้
และจะทะลึ่งไปทำตาเลียนแบบเนี่ยนะ
เอาไปทำเป็น
บอกเลยว่าหนึ่งผืนอายุสั้น1 เดือน
คือบางคนคิดว่าเอาขออาจารย์เป็นตัวอย่างทำเป็นบล็อกสกรีนซะเลยหมดเรื่องหมดราวมันไม่ได้ยาก
ใช่ นั่นแหละ แม้กระทั่งฮู เกียงไทกงก็มีคนทำนะแต่ฮูเกียงไทกงนี่ไม่เท่าไหร่ ไม่เกี่ยวกับเรื่องอายุสั้น
แต่ผมไม่อยากจะบอกอาจารย์วัตถุมงคลของอาจารย์มันโดนลอกเลียนแบบอย่างหน้ากระบาดเนี่ยเกลื่อนไปเลยตอนนี้ทุกรูปแบบหน้ากระบาดมีหมด
ใช่ตอนนี้กำลังฮอตตอนนี้กำลังฮอต
เออผมก็งง
ตอนนี้กำลังฮอตมากอาจารย์แขกสร้างวัตถุมงคลล้ำทุกคนอะไรเนี่ย
เอออาจารย์ออกหน้ากระบาดไปนานแล้วนี่ตอนนี้หน้ากระบาดทั้งนั้นเลยเนี่ย
เกลือนเลยเกลือนเลยตอนนี้ศิวลีขี่แพ้ก็เริ่มมาแล้ว
เออผมงงเลย
เริ่มมาแล้วเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นชนวนว่าให้คนสนใจ
อืม
ก่อนหน้านี้ บนห้างอาทิตย์บางงานไม่มีขายฮูนะ
อืม
ไม่นานหรอกคอยดู <laughs> จริงๆไม่นาน
จะมีคนกล้า
พอเราเริ่มทำฮูออกมาแล้วคนให้ความสนใจนะเดี๋ยวต้องมีคนทำพี่ตะบันทำฮูใครดูเด็แต่ฮูทั้งหมดอย่างที่เราเคยบอกในต้นชั่วโมงว่าก่อนหน้านี้นะ การที่สร้างฮูขึ้นมาเนี่ย มันจะต้องมีตาประทับ อย่างที่บอกว่ามันต้องมีตาประทับลงไป
อืม ครับ
เพื่อให้รู้ว่าใคร เป็นคนทำขึ้นมา
แต่ถ้าคนไม่รู้จริงอย่างขายคนทั่วๆไปไม่รู้จริงเขาไม่รู้หรอกเราทำตาอะไรขึ้นมาประทับเขาก็ไม่รู้อืม
ประทับอะไรก็ได้นั่นแหละแต่คราวนี้ มันจะใช้ได้ผลหรือไม่ได้ผลมันอยู่ที่ตาประทับนั่นแหละสำคัญสุด
ใช่ที่อาจารย์เคยบอกว่าสำคัญที่สุดคือตา
สำคัญที่สุดตาประทับนั่นเพราะว่าเขาทำพันธมิตรคือเขา ทำสนธิสัญญาไว้กับสามภพหรือเปล่า
คือต้องแจ้งให้สมาชิกฟังนิดหนึ่งขนาดตาเนี่ยอาจารย์ทำฮูไว้พวกผมจะขอตามาช่วยอาจารย์ประทับอาจารย์จะบอกไม่ได้อาจารย์ต้องประทับคน
หูทุกผืนอาจารย์แขกประทับเองนะคนอื่นก็ประทับตา
ใช่
ใช่
ผมเลยบอกอาจารย์เดี๋ยวผมช่วยประทับแล้วกันอาจารย์จะไม่ต้องเสียเวลา
นี้ลงไปไม่ได้นะ ไม่ได้
ขนาดอาจารย์ไม่ค่อยมีเวลาอาจารย์ต้องประทับให้ทุกผืนเนี่ยเพราะว่าประทับเองไม่ได้บอกพวกก๊อปประทับไม่ได้
ใช่ ไม่ได้คนอื่นทำไม่ได้หนึ่งอายุหนึ่งผืนอายุสั้น1 ปี
ถ้าผมประทับก็ถือว่าผมอายุสั้นด้วยอาจารย์
หนึ่งผืนอายุสั้น1ปี
เหมือนผมทำเองขึ้นมาเลยอาจารย์
ลองดูไหม
ไม่
1 ปี 1 เดือนนะจ๊ะ
1 ปีถ้าเป็นคนอื่นนะ1 ปี
อืม
แต่ถ้าเป็นสินแสโดยตรงเนี่ย1
ทับ
เดือน
ต้องเป็นคนอื่น1 ปีเลยอาจารย์คือถ้าทำไม่ถูกต้องเนี่ยอาจารย์
1 ปีเพราะนี่เราทำมาถูกแล้ว
อ๋อแล้วเราแต่เราต้องไปประทับพิธีเนี่ยอาจารย์
ใช่ อันนี้เราทำมาถูกแล้วไอ้ตาที่เราทำมาก็ถูกแล้ว
อ่า อืม
แต่ก๊อฟไม่ได้มีเชื้อสายของเหมาซาน
ค่ะ
ประทับไม่ได้
ก๊อฟถืออภิสิทธิ์พิเศษ ในการเอาตาประทับจริงกับหูจริงมาประทับลง
อืม ถือว่าผิด
ในโลกวิญญาณก็ถือว่าก๊อฟเป็นคนขอต่อเวลาคือขอต่อวิญญาณ
อ๋อเอาชีวิตเอาเวลาชีวิตผมไปเอง
เอาชีวิตตัวเองเข้าแลก
อ๋อเหมือนผมไปเอาชีวิตเราอะเข้าไปอ๋อ
ถูกเข้าแลกเพื่อคนคนนั้น
แต่ว่าทำได้ไอ้คนคนนั้นก็ได้สมมติว่าผมประทับไปคนนั้นต่ออายุได้
ก็ คนเอาไปพกก็มีอายุยืนใน1 ปี
แต่เอาอายุของผมไป
ถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยฮูเนี่ยสำคัญมากฮูนี่ไม่ใช่ของเล่นนะ
อาจารย์ที่ตอนนี้เราพูดมาเยอะแล้วครูเนี่ยมันมีพุทธคุณหรือสำคัญยังไงฮูเขียวอันเนี้ยอาจารย์
เมื่อกี้ฟังเหลืองมาพิสดารไหม
ใช่พิสดาร
ฟังชมพูพิสดารยิ่งกว่าใช่ไหม
ใช่
ไม่เท่าเขียวผืนนี้ เขียวนี่คือสูงสุดของฮูของเหมาซาน ฮูที่แรงที่สุดของเหมาซานจะฮูสีเขียว
สูงสุด
ฮูสีเขียวเป็นฮูที่ทำได้ยากที่สุด
เอาหูสีเขียวไม่ได้สีเหลืองอาจารย์ผมเห็นในหนังจีนแล้วก็สีเหลืองสีเหลือง
สีเหลืองเป็นฮูธรรมดามากเขาเรียกฮูคุณธรรม
อ๋อ
ธรรมดามาก ฮูที่สูงสุดของเหมาซานคือสีเขียว
อืม
ฮูอะไรก็แล้วแต่ที่ว่าในเรื่องเทพสูงๆของเหมาซานจะต้องเขียวทั้งหมด
อืม
ฮูอันนี้ป้องกันวิญญาณร้าย
อืม
สำคัญถามว่าสำคัญไหมเหมาซานให้ความสำคัญกับฮูนี้มากกว่า2ฮูที่ออกมาอีกนะ
แต่อันนั้นกันชงแล้วก็เรียกมีประธานทรัพย์นะอาจารย์
แต่ฮู มนุษย์จะดีได้จะดีหรือซวยเนี่ยขึ้นอยู่กับวิญญาณเป็นหลักนี่คือมา เต๋านะ
ตามเต๋าอ่ะ
สาตามเต๋ามนุษย์จะดีหรือร้ายขึ้นอยู่กับวิญญาณเป็นหลักวิญญาณทั้งดีและร้ายก็เปรียบเสมือนกับอสูรและมนุษย์เทวดา
อืม
เทวดาก็ฝ่ายดีอสูรก็ฝ่ายร้าย
อืม
คนเราจะดีได้คือเทวดาต้องอวยพรเยอะๆให้พรเยอะๆ
อืมอืมอืม
จะซวยได้คืออสูรให้โทษเยอะๆปีศาจให้โทษเยอะๆ
อืมอืมอืม
การที่เราจะดีหรือซวยเนี่ยต้องหวังพึ่งเขา
อืม
แต่ถ้าเราพกฮูนี่ เราไปแต่ห้ามพกนะ
อันนี้ห้ามพกเหรออาจารย์
คือจริงๆแล้วไม่แนะนำให้พกไม่ให้พกในการที่ว่าพกทุกวัน
อ๋อ
พกในเพราะสำคัญสำคัญ
เหมือน ผมเข้าใจแล้วขนาดครูมังกรเขียวอาจารย์จะบอกพกได้แต่ห้ามพกทุกวันนะ
ใช่
เรื่องสำคัญสำคัญค่อยอัญเชิญมาพก
ใช่เหมือนการฮูนี่ก็อย่าพกทุกวัน
อืม
พกเฉพาะที่สำคัญสำคัญ
เพราะอะไรอาจารย์ครูสีเขียวอาจารย์จะกำชับทุกครูเลยที่เป็นสี
เพราะมันสูงมากฮูสีเขียวจะว่าในเรื่องพลังงานของวิญญาณชั้นสูง
อืม
ทั้งหมดเลย แต่การที่เราพกทุกวันเนี่ยวันนี้เรามีคนดูแล วันไหนเราไม่พกคนดูแลเราไม่มี
อืม
เราไปเจอวิญญาณตัวเดิมที่มันเหม็นขี้หน้าเราเต็มที่
อ๋อที่เหมือนเรามีของป้องกันตัวเขามาดูแลเราเขาไม่เขาเหมือนหน้าเรา
แต่ถ้าถามว่าเอาถ้างั้นแล้วเกิดผมไปเจอวิญญาณในช่วงวันนั้นล่ะ คือเขาบอกว่าเราทำสนธิสัญญากับฮูแล้วคือเราพกแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนของประเทศไทยตรงไหนของโลกเขาดูแล
อ้าวงี้แปลว่าไม่ต้องพก
ใช่ขอให้มีแล้วกันเขาดูแลแล้วพกสักครั้งสองครั้งเขาก็จะดูแล
อ๋อ
แต่เวลาเราจะไปงานศพ
ควร
งานอวมงคลงานเผาศพ
ควรอย่างงี้ควรพก
ไปเยี่ยมคนไม่สบายที่เขาเชื่อว่าเกิดมาจากการทำของวิญญาณร้ายควรพก
งี้ถ้าไปเยี่ยมคนไม่สบายคือเข้าโรงพยาบาลก็มีเรื่องเยอะก็ควรจะพกอ๋อ
ก็ควรพก ก็ควรพกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
หูเนี่ยนอกจากว่าเราเอามาไว้ที่บ้าน เราแนะนำที่สุดก็คือเอาไว้ที่หลังหิ้งพระ
วางหลังหิ้งพระเหมือนกัน
ใช่เพราะว่ามันจะเสริมพลังเกี่ยวกับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด
ให้มีฤทธิ์ไง
ให้มีพลังแล้วก็เวลามีเซียนผ่านไปผ่านมาเนี่ย
อืม เขาจะลงมาอวยพร
เขาจะต้องลงมาอวยพรคารวะฮูนี้ก่อน
ที่อาจารย์เคยบอกว่าถ้าสีเขียวเซียนผ่านปุ๊บจะลงมาก่อนเลยอืม
ต้องลงเลยใช่แล้วฮูนี่สูงมาก แล้วบอกเลยอย่างที่บอกว่าฮูนี่เป็นฮูที่ทำได้ยากที่สุดเพราะมันกินชีวิต
ฮะ
คนสร้างที่บอกว่าถ้าไม่ถูกต้อง
อ๋อ ครูอื่นไม่เกี่ยวอาจารย์
ของเหมาซาน ฮูอื่นยังไม่เท่าไหร่
ครูนี่กิน
ฮูก็คือ ที่เราบอกไว้ว่าใครที่ ทะลึ่งจะเอาฮูนี่ไปทำอ่ะ
ครับ
เพื่อขายโดยที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องเหมาซานเนี่ย
ครับ
อันตรายแนะนำว่าอย่าทำ
อืม
เพราะว่าหนึ่งผืนคนทำอายุสั้น1 เดือน
ครับ
นี่คือสร้างแบบไม่ถูกต้องนะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นฮูที่เราทำถูกต้องตาถูกต้องแล้ว ดันทะลึ่งมาประทับที่เราบังคับไม่ให้ใครประทับเลยดันมาทะลึ่งมาบังคับ1 ปีเลย
หนึ่งปีเลย
นั่นแหละอันตรายเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าฮูสีเขียวเป็นคำถามที่ทุกคนจะถามแหละ สำคัญไหมที่ผมจะต้องเช่า ฮูนี้มีความสำคัญมากกว่าทุกฮูที่ออกมาทั้งหมด เราถึงออกมาหลังสุด
แล้วครูสีเขียวติดหน้าบ้านได้ไหมเป็นทางเข้าบ้านเนี่ยจากประตู
ไม่ได้ฮูนี้ติดไม่ได้ฮูนี้ติดได้หลังหิ้งพระอย่างเดียว
อย่างเดียวเลย
ใช่เพราะมันสูงมาก
แต่ครูสีเหลืองคือติดหน้าบ้านทางเข้า
ถ้าประตูหน้าติดฮูสีเหลืองข้างหน้า
ครับ
ข้างในติดฮูสีชมพู
สอนอย่างนี้เลยเป็น
ใช่ที่เรา
ศูนย์ประตูนี่สีเหลืองไอ้นี่สีเขียวอย่างนี้ไอ้ชมพูอย่างนี้
ชมพูแล้วก็สีเขียวไว้ที่หิ้งพระ
อ๋อ
อย่างนี้สีเขียวก็จะคู่กับ
สูงกว่าทุกฮู
เกียงไทกง
สูงกว่าอีก
ต้องวางสูงกับเกียงไทกง
ฮะ ต้องสูงกว่าเกณฑ์ให้โกงอีก
ต้องสูงกว่าเกียงไทกงอีก
โอ้โหก็คือสูงสุดเลย
เพราะเกียงไทกงนี่มีแค่แส้อันนี้มีทั้งแส้และพัด
อ่าใช่
ถือว่ามีอาวุธครบเลยทั้งปัดทั้งแก้
อ๋ออันนี้ครบมากกว่า
ใช่ถือว่าเป็นก็เปรียบเสมือนกับ
อ๋อ
เป็นปางที่มีพลังรุนแรงที่สุดของเกียงไทกงอ่ะ
อืมคืออาวุธครบทั้งปัดทั้งแก้ที่อาจารย์บอกอ๋อ
ใช่ มันเป็นฮูที่มีพลังรุนแรงที่สุดอันนี้ก็
ยอดและจำนวน
มี ยอดทุกฮูให้เลย
500
โอ้โหฮูนี้จะไม่ถึง ฮูนี้ไม่ถึงทำไม่ถึง ฮูนี้ทำ 400ผืนเอง
ครูสีเขียวที่ทำน้อยสุดอาจารย์
400ผืน
200
สร้างมา400ผืนเองไม่ถึง500 ผืน
โห
ครึ่งหนึ่งอาจารย์ 200
สร้างน้อยขนาดนั้นเลยอาจารย์มันสร้างยากอาจารย์ถึงได้น้อย
ใช่ คือจริงๆพิมพ์มา1,000 แผ่น
อ้าว
แต่เขาให้ทำแค่400
อ้าวแล้วที่เหลือ
ก็ทิ้ง
ทิ้งเลยอาจารย์
เผาทิ้ง
โอ้โหเท่ากับเหลือแค่400เลยอาจารย์
เหลือ 400
โอ้โห
ผืนปกติมันผืนอะไร
คือ ผืนละพัน
1,000
ผืนราคาเท่าเดิมได้นะ ราคาผืนละ1,000เท่าเดิม
จำนวนนะคะครึ่งหนึ่ง
แต่จำนวน 200
200
200ได้
200 เท่ากับครูเกณฑ์ให้โกงอาจารย์ให้200ผืนราคาเดิม
200 ได้ 200 ผืน
1,000 บาท
ผืนละ
ค่ะ
ต้องบอกว่าครูเนี่ยอาจารย์บอกไว้ว่าสูงสุดสำคัญที่สุด
1,000 ใช่
เพราะว่าสร้างยากสุด
สามารถเช่าบูชาได้ที่ LINE แอดมันตระสยาม หรือช่องทาง Facebook รายการมันตระสยามตามที่อยู่ด้านล่างนะคะ หมวยยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ
หมวยคอนเฟิร์มเลยค่ะ